สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับวันนี้เปิดกันด้วยวิวนี้เลยทุ่งกว้างนะแล้วก็ เป็นทิวเขาทั้งหมดเลยด้านหน้านี่ นำโชคพามาเสนอที่แสนถูกอีกหนึ่งแปลงเลยครับถูกจริงครับแปลงนี้ เรามาดูที่กันก่อนนี่ครับผมแปลงที่เห็นนี่เลย นี่ครับ มีเพื่อนบ้านแต่เป็นบ้านสวนด้วย นี่ครับผม จัดว่าโอเคเลย มีข้อตินิดเดียวคือเรื่องถนน งบประมาณน่าจะมาไวๆนี้นะครับผม ถนนนี้ก็ยังเป็นหินคุกอยู่แต่น้ำประปาและก็ไฟฟ้าอย่างที่เห็นเลยครับมีเรียบร้อยแล้วแปลงนี้นะ แล้วเนื้อที่แปลงนี้ก็กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่11ไร่2งาน20ตารางวา11ไร่2งาน20ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผมที่ว่าถูกก็คือแปลงนี้ราคาอยู่ที่ 185,000 บาท นี่ครับผมแปลงที่เห็นเนี่ยครับ 185,000 บาทโฉนดครุฑแดง แปลงนี้ครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี น่าสนใจมากครับแปลงนี้ถูกมากเลย แปลงนี้เหมาะสำหรับ ทำสวน สวนผลไม้ก็ได้นะแล้วก็ทำเป็นปลูกป่าก็ดีตรงนี้ก็สามารถขุดบ่อน้ำออกได้เก็บน้ำอยู่แล้วก็ น้ำบาดาลที่เจาะกันอยู่บริเวณนี้ก็อยู่ไม่เกิน30 เมตรเองครับก็จะเจอแล้ว แล้วก็ไม่ห่างจากหมู่บ้านนะเดี๋ยวเราไปดูหัวที่กันตรงแท้งน้ำนั่นเอง จากหัวที่ตรงที่มีควันขึ้นนั่นนะ จากหมู่บ้านเข้ามาก็แค่100 เมตรก็ถึงที่แปลงนี้แล้วแล้วก็ชุมชนใหญ่ออกไป300 เมตรเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเราคุยรายละเอียดกันไปเรื่อยๆแปลงนี้รูปโฉนดก็สวยมากครับผม ซ้ายนี่ติดกับเพื่อนบ้านนี่ครับผมติดนี้เลยมีรั้วแล้วฝั่งนี้มีรั้วแล้วยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวเราบอกทิศทางกันหน่อย ถูกจริงครับแปลงนี้นะถูกจริง น่าซื้อมากนะแปลงนี้ เพราะว่าเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยแล้วถนนเนี่ยเดี๋ยวงบประมาณก็มาแล้วครับประมาณ8 เมตร นะครับผมหน้าที่ยาว170 เมตร จากรั้วนี้เลยนะยาวไปถึงนู่นเดี๋ยวนำเพิกโทษครับนำโชคจะพาไปเที่ยวตรงนู้นด้วย170 เมตรแล้วก็ทางด้านรั้ว ลวดหนามนี้ยาวไปถึงท้ายที่ก็อยู่ที่100ขอโทษครับทางฝั่งนี้นี่95 เมตร แล้วหลังที่อยู่ที่200 เมตร200 เมตรเดี๋ยวนำโชคจะขึ้นภาพทางอากาศให้ดูด้วยแล้วก็ตัดมาทางมุมนู้น มุมนู้นก็อยู่ที่110 เมตร แปลงนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัส เป็น ลูกมาแล้วลูกเล็กๆต้นเล็กๆแล้วก็ตัดต้นใหญ่ไปแล้วนี่เดี๋ยวมาดูในที่กัน ดินที่นี่ก็จะเป็นดินร่วนปนทราย เป็นดินร่วนปนทรายอย่างเงี้ยครับผม จะออกดำๆหน่อยนะแล้วก็ ขุดบ่อน้ำออกได้เหมือนแปลงข้างๆนี่เลยนี่ครับผมเขาก็เริ่มมาจัดการ กับที่ดินตัวเองละ ด้านหลังก็จะมีสวนมะม่วงใหญ่เลยด้านหลังตรงท้ายที่นะสวนมะม่วงงามมากนะครับอันนี้คือท้ายที่ตรงนี้จะเป็นที่โล่งอยู่ประมาณ3ไร่3ไร่ ด้านท้ายจนถึงด้านท้ายเลยก็จะมียูคา นี่ครับผมข้างหน้าอันนี้หน้าที่ แล้วหน้าที่หันไปทางทิศเหนือ ด้านหน้าที่รถนำโชคจอดตรงทิวเขานั้นทางทิศเหนือครับ ลมเหนือพัดมาทางนี้เลยนี่นะ นี่ครับลมเย็นๆมาแล้ว นี่ครับผม นี่แล้วเดินทางก็สะดวกนะแปลงนี้ นี่คือท้ายที่ ใช้ชี้เอาแล้วกันนะครับไม่เดินไปนะถึงสุดรั้วพอดีเลยแล้วก็ยาวไปด้านหลังเนี่ย200 เมตร แล้วด้านหน้าเนี่ย170 เมตร นี่ครับผม เดี๋ยวนำโชคจะพาไปเดินดูฝั่งนู้นด้วย นะ ยูคานี่ให้เลยนะครับผมเจ้าของให้เลยพร้อมโอน กรรมสิทธิ์ให้ด้วย แปลงนี้ก็ถือว่าถูกคุ้มค่าฮะเสาไฟฟ้าก็อยู่หน้าที่แล้วครับประปาก็มาแล้วเหลือถนนอย่างเดียวแล้วก็ ไม่ไกลหมู่บ้าน ตรงนี้ห่างจากเทศบาลตำบลหนองตากยาก็ออกไปด้านหลังเนี่ยอยู่ที่9 กิโลเองครับผมนะมีทั้งตลาด ทุกอย่างเลยที่นั่นร้านค้าเซเว่นซีเจปั๊มปตท. ก็อยู่ที่9 กิโลแล้วก็อำเภอท่าม่วง ก็อยู่ที่25 กิโลครับผมแล้วก็เส้นทางหลักที่ใช้ก็จะเป็นถนนหลวงแผ่นดินสาย3209นะจากท่ามะกา ไปถึงด่านมะขามเตี้ยหรือจะไป อำเภอจอมบึงนะไปเข้าอำเภอสวนผึ้งก็ใช้เส้นนี้ครับ เชื่อมต่อ จากมอเตอร์เวย์ในอนาคตที่จะถึงนี้ใกล้ๆนี้มอเตอร์เวย์ใกล้จะเสร็จแล้วมอเตอร์เวย์บางใหญ่ บางใหญ่กาญจนบุรีเขามาลงที่ท่ามะกา จากตรงนี้ ที่แปลงนี้ไปท่ามะกาก็อยู่ที่ประมาณ27 กิโล ไม่ไกลเลยครับผม เป็นสวนนั้นเลยฮะโดมหลังคาแดงๆนั้นก็เป็นสวน นี่ครับผม นะบอกทิศทางกันนิดนึง จากกรุงเทพนะกรุงเทพสายใต้ใหม่ ปิ่นเกล้าก็อยู่ที่108 กิโลแล้วก็จากอำเภอโพธารามก็ไม่ไกลครับตรงนี้เป็นเขตติดต่ออำเภอโพธารามนะอำเภอโพธารามก็อยู่ที่28 กิโลนะหรือจะไปเที่ยวอำเภอสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้งก็อยู่ที่51 กิโลเองครับ แล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรีก็อยู่ที่130 กิโล นี่ครับผมแล้วก็ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีก็อยู่ที่37 กิโล นี่ครับผมไฟไม่ตกครับ มีหม้อแปลงอยู่หน้าแปลงที่พอดีเลยนี่เรามาเดินชมหน้าแปลงที่ข้างในก็จะเป็นต้นยูคาแบบนี้ครับผมแต่ราคาถูกมากๆครับ แปลงนี้นะโฉนดชุดแดงได้หน้ายาว170 เมตรนะเนี่ยแล้วข้างหน้าด้านหน้าที่ก็จะเป็นทิวเขาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยวไม่เหงานะครับหมู่บ้านอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวนำโชคจะพา ไปเดินตรงนู้น นี่ครับผมจนถึง รถที่นำโชคจอด เดี๋ยวเรานำโชคจะตัดภาพไปอยู่ที่มุมนู้นบ้างตามนำโชคมาเที่ยวกันครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่อยู่ทางด้านนี้เลยครับ จากมุมนี้เข้าไปเนี่ย110 เมตร ด้านหลังนู้นก็จะเป็นสวนมะม่วงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้วยครับ จากนี่ยาวไปถึงรถที่รถนำโชคจอดอยู่ก็170 เมตร อันนี้หมู่บ้านแล้วครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านประมาณ100 เมตร ห่างหมู่บ้านแค่100 เมตรเองครับผมไม่เปี่ยวไม่เหงานะ แล้วก็ ยูคาก็จะเป็นประมาณนี้ เจ้าของยกให้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปดูสวนมะม่วงด้านหลังกันป่ะ ครับทางนี้ก็จะเป็นด้านท้ายที่ นี่ครับผมตรงนี้ก็เป็นท้ายที่ที่ก็จะเป็นยูคาทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็จากนี้ขึ้นไป110จนถึงที่ทางเข้าตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านเข้ามาได้ประมาณ100 เมตรครับผมแล้วติดกันก็จะมีไร่อ้อยอยู่หน่อยแล้วก็จะมีสวนมะม่วง เดินมานิดนึงเดี๋ยวมาดูสวนมะม่วงเพื่อนบ้านนะ ติดกับ เกือบติดกันนะห่างกันแค่ประมาณ40 เมตรข้างหลังก็จะเป็นสวนมะม่วงอย่างงามเลยนี่ผมบอกว่าแปลงนี้นี่ทำสวนผลไม้ก็ดีครับปลูกป่าก็ดีหรือจะอยู่อาศัยก็ได้ นี่มะม่วงกำลังห่อกันเต็มไปหมดเลยนี่คือสวนเพื่อนบ้านที่ติดกับที่แปลงนี้นะ นี่ครับผมนี่คือความสวยงามถ้าจัดการดีๆมันจะสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับกำลังออกผลกันเต็มไปหมดเลยนี่คือสวนเพื่อนบ้าน เนี่ยครับผม สวยมากเลยนี่ก็ประมาณ20 ไร่ได้แปลงนี้นะ กำลังออกดอกกันเต็มเลยแล้วก็ห่อกันแล้ว น่าจะเป็นน้ำดอกไม้สีทอง ประมาณนั้นสวยมากครับผม ส่วนที่ดินที่นำเสนอก็ด้านหน้านี่เองตรงยูคานี่ครับถูกสุดจริงๆครับแปลงนี้นะ185,000 บาทถ้าสนใจยังไงก็ ลงโทรหานำโชคได้เลยกิงกังมาหานำโชคนำโชค จะพาเที่ยวพาชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะอยากหาที่ที่ดีที่สุดนะราคาประหยัดแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ยังไงก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยนะครับนำโชคจะพยายามหาที่ที่ดีที่สุดมานำเสนอพาเที่ยวพาชมแบบนี้เรื่อยๆนี่เลยสวยจริงๆครับแปลงนี้นะ ราคาแค่ไม่ถึง 200,000 บาทหายากแล้วครับโฉนดครุฑแดงนส4จ ด้านหลังนี้ก็จะโล่งไม่ติดกับใครเพราะว่าก็ทำทางเข้าไว้แล้วส่วนที่แปลงนี้ก็จะเป็นตามนี้เลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ลากันตรงนี้เลยขอบคุณครับผม